สวัสดีค่ะ พบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะ จากช่องนานามากับดวงนะคะ วันนี้เรามาทำนายดวงความรักล้วนๆของชาวราศีธาตุลมกันค่ะ ชาวราศีธาตุลมก็คือชาวราศีกุมมิถุนตุลค่ะ หรือใครที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีตุลลัคนามิถุนลัคนาตุลนะคะ ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้ค่ะ มารีวิวชีวิตรักของคุณนะในช่วงเดือนกรกฎาคมค่ะ คลิปนี้ออกมาประมาณวันที่ 21 22 นะคะ อาจจะล่าช้าไปนิดนึง แต่คุณสามารถรีวิวชีวิตรักตัวเองนะตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงปลายเดือนได้นะคะ ว่าช่วงเดือนนี้มีเหตุการณ์ความรักอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ไปฟังกันเลยค่ะ มาดูดวงความรักของชาวราศีธาตุลมกันค่ะ ตัวตนคุณนะได้ไพ่หนึ่งถ้วยค่ะนะ ไพ่หนึ่งถ้วยความรักครั้งใหม่ ความสำเร็จใหม่ๆนะคะ ใครที่ได้ไพ่ใบนี้เนาะมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอความรักครั้งใหม่ค่ะ แต่ระวังนะอาจจะมีการผิดพลาดเกี่ยวกับการตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ หรือคุณจะไปทำคนอื่นตั้งท้องตั้งครรภ์ได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าคุณพร้อมหรือคุณตั้งใจอยู่แล้วก็โอเคนะ แต่ถ้าคุณไม่พร้อมนะ ให้หาทางป้องกันไว้ด้วยนะ มาดูไพ่ขยายของคุณค่ะ Page of Pentacles ค่ะ เด็กถือเหรียญค่ะนะถ้าในเรื่องของความรักไพ่เด็กถือเหรียญนี่ยังไม่ค่อยจริงจังกับเรื่องของความรักมากมากมายเท่าไหร่นะ ก็บางคนอาจจะแค่ อยากลองคบดูนะ หรือว่า เหมือนยังรักสนุกอยู่เนาะยังรักชีวิตโสดอยู่ ยังไม่ค่อยได้ใส่ใจกับการมีคู่เท่าไหร่นะสำหรับคนโสดนะคะ แต่ว่าก็อยากมีความรักเนาะอยากศึกษาคนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่ค่อยจริงจังนะ มาดูคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณค่ะKing of Wands นะคะ คนคนนี้นะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นทหารตำรวจนะ หรือทำงานราชการ เป็นคนที่อยู่ในระดับหัวหน้าอยู่ในระดับแนวหน้าคนหนึ่งเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นเพศหญิงก็จะเป็นผู้หญิงที่ทำงานลักษณะว่าเป็น หัวหน้าคนสักนิดนึงเนาะผู้ควบคุมงานค่ะ แล้วจะเป็นคนลักษณะเคร่งขรึมนะ มาดูสถานการณ์ของเขาไพ่ขยายของเขานะคะ ไพ่ The Star นะคะ คนคนนี้ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงในสายงานของเขานะ แล้วเป็นคนที่มีคนนับหน้าถือตาเยอะนะ เป็นคนดังเลยนะ เป็นคนที่ทำแบบ ใครๆก็รู้จักนะ ในวงสังคมอะไรประมาณนี้ค่ะ นะ มีชื่อเสียงเด่นดังค่ะ มาดู สถานการณ์ของคุณนะขยายของคุณนะคะนี่ได้ไพ่เก้าไม้เท้าบางทีก็เบื่อหน่ายค่ะเก้าไม้เท้านะเบื่อหน่ายเรื่องอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเบื่อหน่ายเรื่องอะไรน่าจะเป็นเบื่อหน่ายตรงที่ เหมือนบางทีเขาก็ค่อนข้างจริงจังกับชีวิตมากเกินไปนะ ซีเรียสเคร่งเครียดมากเกินไปไม่ค่อยมีโมเมนต์ที่ว่าจะมุ้งมิ้ง หนุงหนิงหรือว่าตลก โปกฮาอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นคนที่แบบจริงจังกับชีวิตแล้วก็เคร่งเครียดมากเกินไปเนาะ นี่นะนี่ตัวคุณนะ อันนี้ของเขาล่ะเขาก็เป็นคนขี้หงุดหงิดนะนี่ค่ะ ถือแต่ดาบนั่นแหละนะเนี่ยถือแต่ดาบถือไปอยู่นั่นแหละนะ <laughs> นะขี้หงุดหงิดนะแบบว่า อาจจะด้วยภาวะของการที่ว่าเขาทำงานหนักแล้วก็เบื่อเบื่องานเนาะเบื่องานเหนื่อยงานไม่ใช่เบื่อเนาะแบบเหนื่อยจากงานนะกลับมาหรือว่า อาจจะมีเวลาให้คุณน้อยด้วยแล้วด้วยอะไรอ่ะ ด้วยอะไรหลายๆอย่างความเครียดสะสมก็ทำให้เกิดอารมณ์หงุดหงิดนะคะมาดูกันว่าความรักครั้งนี้ของคุณและเขาจะไปต่อด้วยกันได้ไหมนะมันจะปรับจูนกันได้ไหมนะคะ ใบสุดท้ายของไพ่กองแรกค่ะ ได้ไพ่ King of Cup ค่ะนะมีโอกาสจะสานสัมพันธ์ต่อนะ ยังอยากจะเดินหน้าในความรักครั้งนี้นะอยากจะ สานสัมพันธ์นะก็มีเกณฑ์ที่จะ เดินทางมาหากันด้วยนะประมาณนี้นะคะ มาดูไพ่ขยายของอีก สำรับหนึ่งนะคะไพ่3ใบค่ะThe Hermit นะ คุณและเขาค่อนข้างจะเป็นคนที่รักสันโดษแบบ อยากอยู่เงียบๆคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> นะคะคือทั้งสองคนจะมีพื้นที่เป็นของตัวเองอะไรเงี้ยนะคะบางทีก็แบบว่า อยากเจออยากพบอยากคุยนะแต่พอคุยแล้วก็แบบเหมือน ต่างคนต่างยังมีโลกส่วนตัวสูงอะนะคะ ก็ เดี๋ยวมาดูว่ามันมีอะไรมาช่วยไหมนะคะ ไพ่ Queen of Cup นะคุณมีเกณฑ์นะที่จะได้เข้าสังคมนะแล้วก็อาจจะได้พบเจอคน ต่างๆคนใหม่ๆด้วยนะคะก็ ให้แต่งตัวให้ดูดีเข้าไว้นะภูมิฐานนะคะไพ่ Queen of Cup มานี่ก็คือแต่งตัวดีภูมิฐานนะเป็นที่ถ้าออกงานสังคมก็จะได้พบเจอคนถูกอกถูกใจอีกนะอาจจะมีเข้ามามากกว่า1คนเนาะ ไพ่ใบสุดท้ายนี่ค่ะคือไพ่สามเหรียญค่ะนี่ค่ะ จะบอกว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคนใหม่ๆเข้ามาอีกนะ ชาวราศีธาตุลมนะคะ มีเกณฑ์จะได้ไปต่างถิ่นต่างแดน และก็อาจจะได้พบปะพูดคุยกับคนต่างชาติต่างภาษาก็ได้ค่ะ หรือพบรักกันทางออนไลน์ก็ได้ค่ะ นะถ้าคุณกับคนคนนี้นะ ถ้าคุณกับคนคนนี้ยังไม่ได้ตกลงปรงใจกันนะ ก็คุณก็ไม่ผิดนะ ถ้าจะศึกษาคนใหม่นะคะ แต่ถ้า อยู่กันเป็นครอบครัวแล้ว หรือ มีพันธสัญญาร่วมกันแล้วนะ ถ้าจะไปคุยคนใหม่มันจะกลายเป็น มีมือที่สามเนาะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักนะ ให้ศึกษาดูใจกันดีๆ แล้วก็อย่านอกใจแฟนเนาะ อย่านอกใจคู่ของคุณนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่ จะมีโอกาสได้พัฒนาต่อกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ และก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคนใหม่เช่นเดียวกันนะคะ นะ สิ่งที่อยากจะบอก อยากจะเตือนนิดนึงเนาะ ก็มันมีไพ่บางใบที่ ในเรื่องของอารมณ์นะ การปรับจูนกันไม่ลงตัวนะ ก็ประมาณให้ ปรับความเข้าใจกันนะคะ ก็สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มคบหาดูใจคุณก็มีสิทธิ์เลือกค่ะ แต่ถ้าอยู่เป็นครอบครัวแล้วก็ให้คิดหน้าคิดหลังให้ดีเนาะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดเพิ่มอีก3ใบนะคะ มาดูความสัมพันธ์ดิว่ามันจะดีขึ้นไหม มันจะมีความชัดเจนไหมคุณกับ คนที่คุณกำลังเล็งๆอยู่ตอนนี้นะ นี่ไง ไพ่ The Magician ค่ะ นี่มีโอกาสไปต่อนะเนี่ยค่ะ ความคิดและไอเดียมาแล้วนะคะเนี่ย Wheel of Fortune นะ วัฏจักรชีวิตกำลังดำเนินไปเรื่อยๆนะ ตามครรลองของมัน นี่ค่ะ ไพ่ The Empress นะ มีสิทธิ์ได้เป็นคุณนายสิ เพราะว่าทำไม คนนี้เขาอาจจะทำงานราชการยศใหญ่ยศโตเลยนะเนี่ย มีสิทธิ์จะได้เป็นคุณนายนะคะคุณเนี่ย เดี๋ยว มันจะไม่เห็นไพ่นะ ขยับไพ่นิดนึง นี่เห็นไหม The Magician นะคะ แล้วก็ Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็ The Empress ค่ะ จบสวยค่ะ มีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์ต่อนะ กับบุคคลคนนี้นะคะ กับบุคคลคนนี้ เพราะว่าอันเนี้ย มันยังเป็นอะไรที่เรายังไม่ชัดเจนแบบเราจะคุยกับใครก็ได้อะไรเงี้ย แต่คือแบบว่าแค่บางคนก็แค่คุยกันครั้งหนึ่งแล้วก็จบไปเนาะ แต่คนที่เข้ามาศึกษาดูใจได้อยู่กันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ หมายถึงว่าอยู่ คุยกันมานานเนิ่นนานแล้วบางท่านอาจจะแบบ ตกลงปรงใจมีความสัมพันธ์กันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยค่ะ มีโอกาสได้พัฒนาต่อนะ มีโอกาสได้พัฒนาต่อเนี่ย นะ ใช้ชีวิตร่วมกันเนาะดำเนินชีวิตร่วมกันนะคะแล้วจบท้ายด้วย The Empress ค่ะอาจจะเป็นคุณนายผู้กองก็ได้เนี่ยค่ะ นะ โอเคนะคะสำหรับดวงความรักของชาวราศี ธาตุลมนะคะ กุมมิถุนตุลนะคะก็ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเดือนกรกฎาคมนะคะ สำหรับดวงความรักของชาว ราศีธาตุลมก็ได้จบลงแล้วนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะขอบคุณค่ะ